แมวแสนน่ารักด้วยค่ะ นอนฟัง แม่เพลินหลับสนิทเลย หลับสนิทอ้วนจุ๊บะ เขาก็แสนรู้ในระดับหนึ่งนะ แต่เขาเป็นแมวที่ไม่อ้อนคน ไม่อ้อนเจ้าของ ไม่ให้อุ้ม ไม่ให้จับเมื่อก่อนเนี่ย กัดด้วย ไม่เคยให้เขากินขนมแมวเลยเลี้ยงเขามา พอดีลูกสาวอ่ะ เขาก็แบบ ในบ้านเนี่ยจับได้คนเดียวคือคือหนูเป็นคนจับได้นอกนั้นเขาไม่ให้ใครจับ ถ้าจับเขาเขากัด คือเขารำคาญเขาไม่ให้ใกล้อะไรเงี้ย แต่เขาแบบมาขอมาอะไรได้ แต่ห้ามอุ้ม ห้ามไอ้นี่เขาลูบได้นิดหน่อยอะไรเงี้ย พอลูกสาวเขาก็ซื้อขนมแมวมาให้กิน ซึ่งหนูไม่เคยซื้อให้กินเลยเลี้ยงเขามา หกปีไม่เคย ไม่เคยซื้อขนมแมวให้เขากิน ลูกสาวเขาก็ซื้อมาให้กิน พอได้กินแล้วก็ติดใจ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่เคยกัดลูกสาวเลย ให้อุ้ม แล้วลูกสาวก็จะเป็น ถ้าเขาอยู่เขาก็จะเป็นคนให้ข้าว เวลาเขาหิวเขาก็จะไปหาลูกสาวที่ร้านกาแฟหน้าบ้าน เขาก็จะไปนอนเฝ้า แล้วเขาจะไม่ขอหนู ไม่มาขอไม่มากวน แล้วเขาเป็นแมวที่ไม่ร้อง ถ้าไม่ถึงขั้นหิวแบบจริงๆอ่ะ นางจะไม่ร้องขออะไรเลย อยากกินก็มานั่งมองหน้า ไม่มีร้องว่าแง้วแง้วแง้วอะไร ถ้าอยากกินก็จะขึ้นนั่งเก้าอี้แล้วก็มองหน้า เหงียนมองหน้า เออไม่งั้นก็นั่งอยู่ที่พื้นถ้าไม่มีเก้าอี้ให้ เหงียนมองหน้า มีให้กินไหม มีให้กินไหม ไม่มีหรอกแง้วแง้ว นอกจากวันนั้นทั้งวันไม่ได้กินแล้วแบบ ถ้าลูกสาวไม่อยู่เงี้ย เขาไปทำธุระเงี้ย เขาถึงจะมา เขาถึงจะมาขอหนู แต่ถ้าลูกสาวอยู่น่ะแหละ เขาจะไปหาที่ร้านกาแฟ แล้วเขาก็จะไปนั่งมองหน้า ให้รู้ว่าเออหิวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่สนใจหนูเลยแหละ ถ้าลูกสาวอยู่ หลับสนิท <laughs> นอนสุข เมื่อกี้เพิ่ง นางหลับสนิทไปรอบนึงแล้วก็ตื่น ตื่นไป ไปฉี่ไปอะไร เขาจะมีกระถางเขาอยู่ในบ้าน กระมังของเขาอะ ไปฉี่แล้วเขาก็ขึ้นมานอนเหมือนเดิม ถ้ามีหนึ่งมีหนูเขาก็ไปจับ ก่อนหนูเยอะ เขาก็จะมุดอยู่หลังครัวนั่นแหละ แอบซุ่มจับ บางทีก็ได้ยินเสียงมาลงโปงเป้ง บางทีก็ข้าวของหล่น เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วหนูที่บ้านอ่ะ เอ้ย หลับสบาย หลับสบาย หลับสบายหมูอ้วน หมูอ้วนหมูอ้วน เป็นแมวที่ขยัน แล้วก็ชอบกินน้ำข้าวคำน้ำคำ ถ้ากินข้าวก็ต้องเป็นข้าวต้ม ต้มให้ละเอียด ถ้าเป็นโจ๊กได้ยิ่งดีแต่โจ๊กเหนียวไม่เอานะต้องเป็นข้าวต้มข้าวต้มแล้วก็ต้องมีน้ำเยอะๆแล้วก็เอาผสมปลากระป๋องมั่ง อาหารแมวที่ ที่มันเป็นไอ้ ที่เขาทำมาอาหารแมว แล้วก็อาหารเม็ดก็เอามีเอาไว้ให้เสริมให้เขาเวลาแบบเราไม่ได้เอาข้าวให้เขากินเงี้ยเขาก็จะกิน อาหารเม็ด แต่อาหารเม็ดนี่เขาไม่ได้กินเป็นหลักเขาจะกินเป็นแบบ เหมือนเหมือนไว้เคี้ยวเล่นเวลาเวลาหิวข้าวอะไรเนี้ยระหว่างวันอะไรเงี้ย แต่ถ้าเขาจะกินข้าวเป็นหลัก ต้มข้าวให้กินผสมปลาทูมั่ง ต้มข้าว แล้วก็ใส่ปลากระป๋อง ปลาทูบางทีก็ซื้อตับมาอะไรเงี้ย เมื่อก่อนนี้จะจะบดบดให้เขาเลยนะให้เขาเลียกินเหมือนเหมือน เหมือนอะไรเหมือนกินซีรีแลกอะไรเงี้ยแหละเขาชอบ <laughs> ทีนี้ก็ทักมาบ้างสวัสดีค่ะน้องมดสวัสดีค่ะ รู้ใช่ไหมอุ้ยวันนี้น่ารักจังเลยมาเป็นนางเอกให้แม่จ๋านี่นะ ให้ลูกสาวนี่นะ ปกติถ้ารู้ว่าตั้งกล้องนี้ไม่มาขึ้นมานอนนะเนี่ย <laughs> วันนี้อยู่ขึ้นมานอนไปเลยโอ้ยยิ่งมวนยิ่งดูไม่ออกเลยว่า ยินตัวอะไร ตัวอะไรทำไมไม่ม้วนกระลุกปุกอย่างนี้เนาะ ตัวอะไรเนี่ย